สวัสดีครับทุกท่านที่เคารพรักครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เราคงได้รับข่าวโดยทั่วกันนะครับ ว่าบัดนี้รถไฟความเร็วสูงนะครับ จากประเทศจีนอันมีต้นทางที่นครคุนหมิงนะครับ ได้เชื่อมกับประเทศลาวที่นครหลวงเวียงจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ภายในสิ้นปีนี้ก็จะมีการเริ่มต้นนะครับ การให้บริการนะครับ นักเดินทางจากทั้งประเทศลาวนะครับ ไปสู่ประเทศจีนและจากประเทศจีน มาสู่ประเทศลาวนะครับ ที่น่าใจหายก็คือว่าทางลาวเขาก็ได้เริ่มต้นนะครับทำรถไฟความเร็วสูงร่วมกับจีนไว้แล้วนะครับ ส่วนของไทยเราเองนั้นได้ไปลงนามนะครับ เป็นบันทึกข้อตกลงที่เรียกว่า MOU นะครับกับจีน ตั้งแต่ยุคต้นของรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ วันเวลาผ่านมาบัดนี้ 6-7 ปีแล้ว ทางรถไฟที่จะไปเชื่อมจีนนะครับ เพิ่งทำได้เพียง 3 กิโลเมตรเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับสำหรับผมเองนั้นได้เดินทางไปที่ประเทศจีนหลายครั้งนะครับ แล้วก็ได้นั่งรถไฟความเร็วสูงของจีนนะครับ ที่เรียกว่าเกาเถี่ยเนี่ยนะครับ หลายครั้งทั้งที่นั่งจากนครหนานหนิงนะครับ แล้วก็ที่นั่งจากหังโจวไปเซี่ยงไฮ้ และที่สำคัญผมได้นั่งสายที่ยาวนะครับ 1,400 กิโลเมตรนะครับ จากกรุงปักกิ่งลงมาที่นครเซี่ยงไฮ้นะครับ ระยะทาง 1,400 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ ใช้เวลาเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งการเดินทางนั้นเป็นไปอย่างสะดวกสบายเป็นอย่างยิ่งนะครับ <coughs> จีนเริ่มทำรถไฟความเร็วสูงเมื่อ 13 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่ซื้อมาจากประเทศเยอรมันนะครับ แล้วก็ในห้วงระยะเวลาเพียง 13 ปีเนี่ยนะครับ จีนนะครับได้ทำทางรถไฟเชื่อมโลกนะครับ ไปแล้วกว่า 30,000 กิโลนะครับ ผ่านประเทศต่างๆ ไม่น้อยกว่า 60 ประเทศนะครับ จาก EU นะครับเชื่อมไปถึงลอนดอนนะครับ ทั้งขบวนรถไฟที่เป็นรถไฟสินค้า แล้วก็เป็นรถไฟความเร็วสูงที่จะให้ ทางจีนนะครับเชื่อม ไปยังเอเชียกลาง เข้าตุรกีนะครับผ่านไปยุโรป ไปจนถึงอังกฤษ นะครับซึ่ง การทำ เส้นทางรถไฟ เชื่อมโลกของจีนนี่คือยุทธศาสตร์ connectivity ก็คือว่าจีนเวลานี้ต้องการจะเชื่อม กับประเทศต่างๆเนื่องจากว่าในห้วงระยะเวลา 30 ปีมานี้นะครับ GDP ของจีนเนี่ยนะครับ สูง 8-9% ต่อเนื่องกันตลอดมาในขณะที่ตลาดใหญ่ ของจีนในอดีตก็คือสหรัฐอเมริกาและยุโรป GDP ก็ตกต่ำลง เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจีนจึงเอา อดีตมารับใช้ปัจจุบันก็คือว่าใช้เส้นทางสายไหมทางบก ในอดีตซึ่งเชื่อมไปถึงยุโรปนะครับมาทำเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ที่เชื่อมไปยังประเทศต่างๆนะครับ ตั้งแต่ เอเชียกลางไปจนถึงยุโรป และที่อังกฤษ นะครับ ซึ่ง ตามแผนการแล้ว จีนเนี่ยมุ่งใต้นะครับ ลงสู่เส้นทางที่เรียกว่าคุนหมิงสิงคโปร์ หนานหนิงสิงคโปร์โดยใช้เส้นทางประเทศไทยนะครับ หากประเทศไทยของเรารีบ ตัดสินใจนะครับทำเส้นทางรถไฟนะครับอาจจะเป็นให้จีน มาลงทุนก็ได้นะครับก็จะทำให้ เศรษฐกิจประเทศไทยนะครับเชื่อมกับโลก ได้อย่างรวดเร็วในฐานะประเทศ ที่เป็นศูนย์กลาง ของอาเซียนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ฝาก ข้อคิดให้รัฐบาลไทยไปคิดว่า รถไฟความเร็วสูงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดเป็น priority ที่รัฐบาลไทยต้องรีบ ตัดสินใจดำเนินการเพื่อให้เกิดการ ลงทุนและก็การพัฒนา ส่งผลให้ประเทศชาติของเรามีเศรษฐกิจที่ดียิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ผมดร. Akaradej Supakkul ลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ